กราบสวัสดีพี่น้องจะกลับมาเจอนี่รอบกับช่องสล็อตสาวถ้ำ PG แหม มาวันนี้เรามากันที่เกมสาวถ้ำสาวใจ ตามชื่อช่องเลยทุกคนวันนี้ มากันด้วยทุน 3,000 บาท 3,000 ทวนวันนี้ข้อเริ่มต้นกันที่ bet 30 กันไปเลยแล้วกัน เพื่อความปัง 30 10 รอบ 10 หมุนมา วายลงรอบนี้สวยเลย 1,512 มาต่อที่เจ ยังไงวายลงต่อ 630 รอบนี้ คิวมาต่อ 144 สีเขียวมา 720 วายลงรอบนี้สวย 1,476 บาทเบาๆคุณพี่จ๋า 4,485 บาทรางวัลรวม มันปังมันปัวมันปุริเย ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้โหสาวถ้ำ ยังไม่มาอีก เงียบเลยทีนี้ มาครั้งเดียวเงียบเลย ยังไงทุกคนเบส30เลยวันนี้ จางได้เจมา รอบนี้เจมาอีกหนึ่งรอบจ้ะ ยังไงต่อจ้ะ สีเขียวมาจ้ารอบนี้ ม่วงมาสวย เจมารอบนี้ยังไง303 บาทเบาๆ 10มาต่อ รอบนี้เจมาทุกคน ไม่ไล่ต่อด้วย ปังแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นวันนี้ดูทรง ยังไง24 บาท รอบนี้สีเขียวมา9 บาทเบาๆ เจกับ10กับอะไรไม่รู้เมื่อกี้กับเค วายลงรอบนี้ไล่ต่อ ไปเบ็ด50เลย40ก่อนก็ได้มา กำลังจะไปเบ็ด50แล้วเมื่อกี้40หลังไว้เอา40ก่อนแล้วกัน หลังจากที่เขาเข้ามาครั้งเดียวเขาเงียบเลยทุกคน มารอบนี้สวยเกือบเต็มนะ188ไม่ไล่ต่อจ้ะ10มา ยังอะวายลงที่เครอบนี้128ไล่ต่อ12 บาท มาต่อรอบนี้สวย10มา ยังไงต่อ10มาแล้วเคกับ10มารอบนี้ มาต่อกันที่เจเลย ยังไง304 บาท ก็ไม่ถึงกับปังแต่ก็ไม่ถึงกับเงียบเกินไปนะทุกคนวันนี้สำหรับเกมสาวถ้ำสาวใจของเรา ยังพอไปได้ยังพอคุยกันได้วันนี้คุยกันรู้เรื่อง แต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ถึงกับเขาดีขนาดนั้น นะขอไปเบท50สิ เบท50ไว้ยังไงเจมา วายลงสวยรอบนี้ 42.50 เจมารอบนี้20 บาทจ้ะ มาสีน้ำเงินมา โอ้โหคิวไม่มา รอบนี้มาสวย 137.50 ไล่ต่อที่10 บาท เจมาจากคุณพี่รอบนี้ เคมาต่อ30 บาท เจมาสวยรอบนี้50วายลงสวยรอบนี้300วายมาต่อ80 บาท วายลงแบบนี้ยังอ่ะ1,125 บาทมาต่อที่สีน้ำเงิน1,200 บาทเจมาต่อสีเขียวมาไหมสีเขียวมา4,320ว้าวมาสักที 7,122 บาทจุด50โอเคทุกคนวันนี้เราก็ต้องขอปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้เลยใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปปุ้ย